ผู้ที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไป ได้แก่ เดช
อ๋อพูดถึงน้องเดชเหรอคะคือก็เป็นเด็กร่าเริงสนุกสนานแล้วบางครั้งเขาก็เก็บตัวไม่ค่อยพูดเขาไม่ค่อยมีเพื่อนอะเมื่อก่อนนู้นตอนที่ว่าเขาเรียนหนังสืออยู่เขาเป็นเด็กขยัน พอเลิกโรงเรียนมาเขาก็เข็นของไปขายให้แม่ ถ้ามีงานเขาก็ทำทุกอย่างใครจ้างทำอะไรทำหมดแม้แต่เข็นรถแม้แต่ล้างถ้วยล้างจานเขาก็ทำหมดทุกอย่าง
ถามว่าอายไหมตอนนั้นรู้สึกอาย สิ่งที่เราทำใช่บางทีมันอาย แต่คนเขาก็ชื่นชมเรา ไม่เคยดูถูกผม
เขาก็คงเห็นว่าแม่ลำบาก เขาจึงได้เขาโตมาสิ่งไหนที่จะแบ่งเบาภาระแม่ได้เขาก็ช่วยทุกอย่างช่วยแม่หาเงินช่วยแม่ขายของ
สิ่งที่เรียนรู้จากพ่อแม่สุดครับ สิ่งที่ดีที่สุดในความลำบาก ถ้าเราเรียนรู้กับมันเพราะว่าความลำบากมันคืออะไร เราจะใช้ชีวิตได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น ถึงแม้โชคชะตาผมจะเกิดมาจน แต่ไม่ใช่ว่าผมจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้
다시 올라선 무대 조명이 날 비추면 난 조금씩 사람들의 함성이 나의 이름을 불러주면 난 조금씩
Rain, go rain, it's raining, it's raining.
Now, oh, let the music control my body. 음악 속에 나의 팔과 다리 다 맡긴 채 let it go. 내 몸이 움직이는 대로 그대로 go. Let my body talk to the music. 사람들이 기다리는 게 뭔지 원하는 걸 알잖아. 이제 모두 보여줘.
โอ้โหตายเป็นหนุ่มหล่อเซ็กซี่ขึ้นมาในบัดดลเลยทีเดียว แต่คุณรู้ไหมว่าครั้งนี้คุณสร้างความประหลาดใจให้กับพวกเราทุกคนรวมทั้งคนดูด้วย เดชไม่เคยได้ยืนอยู่ตำแหน่งนี้มาก่อน นั่นหมายถึงว่า2คนสุดท้าย แต่คะแนนการเต้นของเขาขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้ง3ท่านค่ะอย่าหญิงค่ะเป็นไงบ้างคะเดช
วันนี้ถ่ายน้ำหนักดีนะคะ สไตล์ชัด แต่ว่ามีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆในช่วงต้นนะคะ ต้องนิดนึง แล้วก็มันทำให้ดึงความมั่นใจของเดชลดลงไปนิดนึง แต่โดยรวมก็ยังสามารถโฮโชว์ไว้ได้ดี complete ได้ดีอยู่ ก็ยังเป็นที่น่าพอใจสำหรับตัวพี่หญิงนะคะ
เดชเต้นเก่งอยู่แล้วนะฮะ วันนี้นี่มาแนวแบบเท่เซ็กซี่เร้าใจ นะฮะความแข็งแรงอย่างที่พี่หญิงบอกนะฮะคือมีอยู่แล้วนะฮะแล้ววันนี้ก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะครับอาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำนะฮะแล้วก็ช่วงต้นก็มีพลาดเราเห็นเลยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับแป๊บหนึ่งกลับมาได้แล้วนะฮะนี่คือความสามารถของเขาครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
พี่ตุ้ยค่ะ
เดชเต้นเก่งอยู่แล้วฮะ แล้วก็ คล่องตัวฮะในแต่ละท่าในการหมุนในการอะไรต่อมีอะไรนะฮะ แล้วก็เปิดตัวได้ดีครับ ยังรักษาความผาดโผนไว้อยู่นะฮะ ก็ยังดึงจุดขายของตัวเองออกมาได้ แต่อาจจะต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงในวีคนี้นะฮะ
เราจะให้คณะกรรมการทั้ง 3 ท่านค่ะได้เขียนคะแนนของเดชนะคะ ลงบนกระดาษไว้ก่อนค่ะ แต่เรายังไม่บอกนะคะว่าคะแนนของเดชจากคณะกรรมการนั้นได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราไปลุ้นน้ำหนักตัวของเดชดีกว่า ที่บอกสัปดาห์นี้ลงน้อย เขาลงไปเท่าไหร่ เชิญค่ะ เดชนะคะน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ 107.7 กิโลกรัม น้ำหนักปัจจุบันคือ 106.5 กิโลกรัมลดลงไป 1.2 กิโลคิดเป็น 1.11% ค่ะ